Welcome to เจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ One School. We proud to be present our school. Please enjoy the show.
欢迎您各位长官来到เจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง学校。接下来，欢迎各位长官来欣赏有关เจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง学校的影片。
Baengh orn yietc zuangx, yie mbuo horqc dorngh longc hnyouv duqv zipv meih mbuo yietc zuangx yangh naaiv mingh zipv meih mbuo mangc nyei mbuo nyei jauv-louc.
ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่งกันเลยค่ะ
โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง เดิมตั้งอยู่บ้านห้วยขาน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าเมี่ยน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้า เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางโรงเรียนได้รับคำร้องจากราษฎรให้ย้ายโรงเรียนจากบ้านห้วยขาน มาสร้างที่บ้านปางควาย สร้างเสร็จเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนปัจจุบัน โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประเภทโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของนายอุทัยวงศ์จันทร์ ผู้บริหารสถานศึกษา และนางนิชนาถ กันทวัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยบุคลากรภายในโรงเรียนมีจำนวน ยี่สิบสาม คน โรงเรียนมีวัฒนธรรมชนเผ่าที่หลากหลาย เช่น เย้า ไทใหญ่ จีน พื้นเมือง ทำให้นักเรียนมีโอกาสได้รับรู้วัฒนธรรมที่ดีงามของแต่ละชนเผ่าเป็นอย่างดี
ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการการศึกษา โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และประกาศค่าเป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐาน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีดำเนินงานตามแผน มีการรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานการประเมินตนเองทุกปีการศึกษา มีการปิดประกาศประชาสัมพันธ์ให้เห็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายของสถานศึกษาอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีหลักสูตรสถานศึกษา และมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรการศึกษาแกนกลาง ครูมีกิจกรรมส่งเสริมการใช้สื่อ นวัตกรรม มีการประเมินผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการบันทึกผลการนิเทศ นำผลการนิเทศไปปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผล มีสรุปรายงานการวัดประเมินผล และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ในการจัดการการเรียนการสอน
ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการด้านการเงิน งบประมาณ มีการจัดทำบัญชีการเงิน ทะเบียนคุมพัสดุ สรุปโครงการ มีการบริหารอัตรากำลังอย่างเหมาะสม มีแผนการพัฒนาบุคลากร มีคำสั่งมอบหมายงาน มีการจัดทำ พี แอล ซี ในสถานศึกษา มีการสรุปการอบรมของครู มีการจัดทำคู่มือพัฒนาบุคลากร และมีการประชุมครูประจำทุกเดือน นอกจากนี้มีแผนผังอาคาร มีโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศโรงเรียนสอดคล้องกับ ห้า ส มีการพัฒนาห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีโครงการ กิจกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการเยี่ยมบ้าน คัดกรองนักเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาได้ตามศักยภาพ
ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารมีแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และการเข้าร่วมอบรมสัมมนา มากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี และได้จัดทำโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีคำสั่งผู้รับผิดชอบโครงการเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาชีพ มีการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการอบรมให้ความรู้
งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การบริหารและจัดการการศึกษา
นักเรียนชั้น ป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย และนักเรียนชั้น ป สาม อ่านคล่องเขียนคล่อง ลายมือสวย
นวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง คือ เจ เอ็ม แอล Model ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
สถานศึกษามีนวัตกรรมในการบริหารจัดการโรงเรียนตามรูปแบบ เจ เอ็ม แอล Model ซึ่งเป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ด้วยการบริหารจัดการที่สมดุล เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขคู่คุณธรรม โดย J ย่อมาจาก Joy to Job คือการมีส่วนร่วมกับงาน M ประกอบด้วย คน เงิน วัตถุดิบ การจัดการ และคุณธรรม จริยธรรม หรือ L ย่อมาจาก Love to Learn คือผู้เรียนรักในการเรียนรู้ ซึ่ง เจ เอ็ม แอล Model จะส่งผลให้เกิด สี่ คิว ได้แก่ Quality Student นักเรียนคุณภาพ Quality Teacher ครูคุณภาพ Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ และ Quality School โรงเรียนคุณภาพ
Our school develop and support learners to strive for excellence.
为了更有效的发展。
Bun ninh za'gengh hnangv mbuo hungh maa nyei horqc dorngh.
โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ หนึ่ง จะพัฒนาการศึกษาและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เกิดการพัฒนาต่อยอดอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ให้สมกับเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของเจ้าแม่หลวง